ดูดวงชาวราศีกันย์ ครับคนคนนี้ไม่เคยให้ ครับผมพ้นวันที่13พฤศจิกายนครับคนคนนี้ไม่เคยให้เลย ครับผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเขาเรียกว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ครับคนคนนี้ไม่เคยให้ ครับผมสังเกตให้ดีว่าดวงชะตาของท่านเจอแบบนี้หรือเปล่า ครับผมในโชคชะตานะคลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตานะเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เราในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มีดีไหมมีดี เทวดาตามติดคอยช่วยเหลืออัศวินเปรียบเสมือนเทวดา ส่งมอบถ้วยทองอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้การส่งมอบเกิดขึ้นนะครับเอ็ดมือส่งมาเลยนะผมก็เรียกว่าส่งมอบเกิดขึ้นท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น แต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ The High Priestess ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนาเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาในดวงชะตานี้ ครับผมการที่ท่านตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถือว่าเป็นข่าวดี ดวงชะตานี้ให้ตั้งมั่นนะผมหลบหลีกซ่อนเร้น ใครบางคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจ The Sun มันเกิดปักธงรอ ครับผมเขาปักธงรอครับผมเขาเรียกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาดวงนี้จะรวยจะเฮงจะปังจะประสบเร็จนะครับเน้นพลังบวกไว้ก่อนนะจ๊ะ ครับผมในโชคชะตาของท่านเปิดไพ่ขึ้นมา4ใบ ดูเหตุการณ์ในโชคชะตา ในโชคชะตาเป็นคนจินตนาการเพ้อฝันถึงเรื่องราวต่างๆนำพาซึ่งความสำเร็จไหมถือว่าเป็นเรื่องดี นะครับผมใครบางคนหาเงินไม่เก่งเท่าดวงนี้ เพราะว่าดวงนี้เป็นคนที่นะครับผมเจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเจอผู้คนเยอะแยะมากมายเป็นคนหาเงินเก่งนั่นเอง นะผมวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตสามไม้เท้าเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตา ดวงชะตานี้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผมเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลตกตำแหน่งครอบครัว นะครับตำแหน่งครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องดี นะผมท่านก็ต้องดูแลครอบครัวให้ดีถึงจะดวงดีแล้วเหมือนฮวงจุ้ยครับผมฮวงจุ้ยดูง่ายๆตำแหน่งอะไรท่านก็ดูแลตรงจุดนั้นใช่ไหมแต่ว่าดวงชะตาก็เหมือนกันของท่านก็เปิดตำแหน่งเหมือนกันเนี่ยตำแหน่งอะไรครับถ้าตำแหน่งบ้านตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปลว่าบ้านหลังนี้ดี ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเนี่ยตำแหน่งดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัวก็เลี้ยงก็ดูแลครอบครัวของท่านให้ดี และดวงชะตาของท่านจะเปิดเพราะฉะนั้นง่ายนิดเดียวอยากดวงดีอยากเฮงอยากปังเลี้ยงดูครอบครัวให้ดีดิ ทำได้ไหม ทำให้แฟนแต่งตัวดีๆสวยๆทำได้ไหม ทำให้ลูกเนี่ยมีเสื้อผ้ามีข้าวกินทำได้ไหม เราก็ทำให้ดีเนี่ยตำแหน่งดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตามมาด้วยนะ มันจะยิ่งมั่งคั่งยิ่งร่ำรวยยิ่งประสบความสำเร็จ เพราะนั้นต้องอยู่ให้เป็นนะครับ แล้วผมถ้าเรารู้ตำแหน่งดวงชะตาเราก็ได้เปรียบ แล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้นะผมจะเราถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา The Star ส่องแสงมนจันทรานำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมใครบางคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งกรวดน้ำคว่ำขัน เลิกคบตัดขาดอย่างตั้งมั่น นะผมในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีและดวงชะตาของท่านจะเป็นที่หนึ่งด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนานะผมถึงเวลาข่าวบุญนะผมและสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถึงเวลาข่าวบุญ นะผมและสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเป็นตำแหน่งผู้ให้เนี่ย นะผมถึงเวลาข่าวบุญเนี่ยตำแหน่งผู้ให้เข้ามาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องรีบให้เว้ย ก็ให้อะไรทำทานทำบุญสังฆทานทำคุณงามความดีทำสิ่งดีๆเอาง่ายๆและจะถึงเวลาข่าวบุญก็จะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าท่านขึ้น แล้วล่วงเลย นี่ไงดวงนี้ตำแหน่งบุญ แล้วรีบให้ไง เพราะฉะนั้นถึงแล้วไม่รีบเร่งครับผมสำคัญนะบุญไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมบุญเป็นปัจจัยให้ท่านร่ำรวย ครับผมให้ท่านมีความสุขรวยด้วยสุขภาพรวยด้วยจิตใจรวยด้วยครอบครัวรวยด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นบุญเป็นปัจจัยตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่กรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบคนเลวไง คนเลวไม่เอาพอคนเลวไม่เอาก็ต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี และตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่ก็ต้องดูเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอ่ะก็ต้องท่านก็ต้องดูไว้ นะเพราะฉะนั้นท่านจะดูยังไงท่านก็ซื้อไพ่มาเนี่ย ดูดวงให้ตัวเองตำแหน่งเมื่อไหร่วันนี้ดวงชะตาข้าพเจ้าเป็นยังไงเปิดไพ่มา ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นท่านก็ดูเลยวันนี้เป็นยังไง นะครับผมแล้วเรารู้ปุ๊บเราก็รีบแก้ไขปรับดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งไม่ดีเราก็ไปตามปล่อยนกปล่อยปลาหน่อยถึงเวลาตกตำแหน่งผู้ให้ก็ให้ทานบ้าง ครับไปถวายสังฆทานตั้งแต่วันนี้เลยตั้งแต่วันไหนเลยครับเปิดขึ้นมาดูอ๋อวันนี้ไม่ค่อย นี่ไปทำบุญแล้วตกตำแหน่งบุญก็จะรวย นะครับผมบางคนถามอาจารย์ทำไงนี่ครับ ดูดวงให้ตัวเอง ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนานะครับผมตกตำแหน่งไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ครับผมถ้าได้รับข่าวดีก็จะมีเรื่องราวต่างๆทำตามแบบกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ ครับผมถ้าได้รับข่าวดีครับผมก็ต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์ รูปรสกลิ่นเสียงรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณเข้ามา บอกกล่าวเล่าสิ่ง ดวงชะตานี้ให้ปกปิดซ่อนเร้นปิดวาจานะมัน ทุกราศีนะทุกที่นะให้ปิดวาจาอย่าพูดเยอะ พูดเยอะมีอะไรดีบ้างผมไม่มีอะไรดีมีแต่เสีย ผมไม่ต้องพูดเยอะนะพูดดีเป็นสีแก่ปากใช่แต่ว่าพูดน้อยได้เปรียบ ตกตำแหน่งดวงชะตามันก็จะดี นะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น นะผมและบริวารจะนำพามานะผมก็เรียกว่าถ้าจะออกเดินทางก็จะได้เจอกับใครบางคนที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภแก้วแหวนเงินทองเพราะฉะนั้นดวงนี้อาจจะต้องออกไปท่องเที่ยวบ้างออกไปเจรจาบ้าง นะผมแต่อย่าอยู่กับบ้านอย่างเดียวผมออกไปบ้าง นะผมออกไปเจรจาบ้างนะผมถ้าไม่มีใครให้เจรจานี่เพื่อนบ้าน ออกเพื่อนบ้านผมไม่คุยอาจารย์ เอาแล้วแต่ครับหมายถึงให้ออกไปนะผมออก ไปพูดคุยเจรจานะผมไม่ได้เขาจะนำพามาให้นะแต่ดวงเราจะนำพามาให้ นะครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เหนือความคาดหมาย ครับผม เป็นสิ่งที่จะเข้ามาในดวงชะตาโดยบังเอิญ นะครับแต่ว่าเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เดินเข้าไปหาเลยตามตำราของจื้อ ที่เขาว่าไว้ นะผมเราคือดวงเทพ เทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้ากำหนดเอาไว้แล้ว แต่เราไม่ให้กำหนด นะใช่นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องให้ใครกำหนดนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาเราคือผู้กำหนดเราคือดวงเซียน ดวงเซียนคือเป็นเทพลงมาจุติ นะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าหมอดูทำนายดวงให้ท่านว่าท่านเป็นเทพมาจุติเนี่ยตำแหน่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยเป็นเทพมาจุติท่านก็ต้องคิดเลยว่าไม่มีใครกำหนดดวงชะตาท่านได้แต่จริงๆแล้วดวงชะตาท่านวางแบบแผนไปหมดแล้วท่านก็ต้องรู้ไว้ก่อน ว่าดวงท่านจะเป็นยังไง แต่ว่าฉันจะไม่เป็นตามนั้นเว้ย ประมาณนี้ เรานี่เขาเรียกว่าดวงเซียน นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตา ผมเป็นไปตามแบบแผนดวงชะตาของท่านแต่เราเปลี่ยนได้ครับก็คือการทำบุญนั่นเองหนีกรรม ครับผมมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวใครบางคนเข้ามา แทงตรงกลางหัวใจ มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะผมดวงนี้นะผมให้วางแบบแผนมองไปให้ไกลจะมีโชคลาภรอท่านอยู่ นะครับผมวันนี้เป็นวันดีนะวันสิริมงคลกับตัวท่าน นะผมถึงแม้เลข13นะหรือพ้นไปเนี่ยนะถือว่ายังเป็นวันดีเพราะว่าเฮอร์มิตตกตำแหน่งปู่ฤาษีส่องแสงเทวดานำพาซึ่งความประสมเร็จ นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานะผมดวงชะตานี้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผมเว้นไม่ได้ นะครับผมลืมไม่ได้ นะผมที่พึ่งของเราคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เว้นไม่ได้แล้วเว้นกันดวงก็แล้วแต่คุณครับ นะครับก็ตามที่หลวงพ่อท่านพูดครับช่วงชะตาใครไม่รอดพ้นให้หาพระเครื่องมาใส่ นะครับผมครับให้หาพระเครื่องมาใส่ใส่พระเครื่องนี่เราจะรอดพ้น นะครับผมบางคนบอกว่าไม่มีจริงครับพุทธคุณไหม แล้วแต่เอาที่สบายใจครับแต่ท่านกำลังฟังหมอดูหมอดูก็จะบอกให้หาพระเครื่องมา เพราะว่าพระเครื่องมีพุทธคุณ หาหนึ่งองค์คงไม่เสียตังค์มากนะของหลวงปู่ฤาษีดำองค์ละ400ก็มี ครับถูกๆก็มีใส่หนึ่งองค์คงไม่เป็นไรหรอกนะไม่แพ้ไม่เสียตังค์บางคนเสียได้ตังค์กันอะไรเรื่องเสียตายตังค์ทำไมครับหนึ่งองค์เองครับผม1,000ก็มีมันไปเช่าที่วัด1,500ครับมีนะครับผมครับพระคำข้าวพระคำข้าวพระห่างมากหมดแล้ว ครับผมไปเช่าพระคำข้าวนะจ๊ะ นะครับผมรับดวงชะตาปีศาจหมู่มารมันมีนะครับในช่วงชะตาเพราะฉะนั้นปีศาจหมู่มารท่านต้องควรต้องหลบหลีกซ่อนเร้นนะครับผมและตั้งจิตดำรงตนให้มั่นมีพระอุ่นใจดี นะครับผมมีพระอุ่นใจดีแต่ไม่ใช่มีพระแล้วไม่ใช่ไม่ต้องไปสู้กับพวกนี้นะต้องสู้อยู่ดีนะบอกไว้ก่อนนะ พวกนี้มันเข้ามาในช่วงชะตาเขาเรียกว่ามารเข้ามาแทรกในดวงชะตา ครับผมพอมารเข้ามาแทรกจิตใจมันจะว้าวุ่นมันจะเครียดมันจะกังวลบางคนถึงไปจากโลกนี้ เพราะฉะนั้นหมอซันยังบอกว่ามีพระไว้สักองค์ก็ดีนะตอนช่วงมารเข้าแทรกจะมีเทวดามาคอยเตือนคอยปิดกั้น ครับผมเพราะฉะนั้นท่านอย่ามองข้ามครับใครบอกว่าอย่ามีพระ เราเถอะ ช่างมันไม่มองพระ มันไม่เอาพระ ครับผมแต่ถ้ามาคุยกับหมอดูหมอดูเอาพระ ครับผมเพราะว่าอะไรหมอดูลองมาหมดแล้วครับผมและที่พึ่งของเราคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครับผมจะไปพึ่งผีมันสู้ไม่ได้ เราสู้ได้แต่ต้องรับมันเข้าตัวมันกินเราด้วยดังนั้นเราไม่เอาครับผมเพราะฉะนั้นเราคือพระพุทธเราคือที่พึ่งเรามีที่พึ่งเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติพุทธานุสติภาพลอยเป็นภาพพระเลย ครับผมคิดถึงพระสงฆ์องค์เจ้าลอยอยู่ ครับอยู่ที่หน้าอกของเรา นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นทางรอดของเรา ครับผมถ้าใครกลัวตายก็ นะครับผมเนาะพุทธานุสติภาพพระลอยขึ้นมานะครับผมตามครูบาอาจารย์สอนนะหลวงพ่อจรัญก็พูดยอมกรรมฐาน ทางรอดหายเลยนะ นะผมสิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรหายหมดนะผมโรคร้ายก็หายนะกรรมฐานเนี่ยแสงสว่างครอบลงมาที่ตัวเพ่งเข้าไปนะผมในร่างกายของตัวท่าน นะผมเห็นต่างๆเพ่งไปเรื่อยๆสว่างแสงสว่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็ไป มันก็ไปนี่คือความเชื่อของหมอดูนะผมหมอดูก็เชื่อมาจากหลวงพ่อนี่แหละ นะผมแล้วก็พิสูจน์จากการดูดวงนี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดมาหมดแล้ว เราก็อยู่ให้เป็น The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพเห็นไหม นะผมทิ้งไม่ได้นะผมถ้าทิ้งก็ซวย นะผมทิ้งก็ซวยผีมันชอบนะคนไม่เชื่อ นะผมแต่เราไม่ได้เชื่อให้งมงายเราให้พิสูจน์กันเอาเองพิสูจน์โดยอะไรครับผมปฏิบัติธรรมหน่อยนึง นะครับผม The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงแม้ดวงท่านจะโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายท่านก็ต้องตีฝ่าวงล้อมออกไปไม่มีสิทธิ์เลือก คุณไม่มีสิทธิ์เลือกคุณต้องตีฝ่าวงล้อมออกไป อาจารย์ผมอยู่ห้องเช่าเก่าๆกำแพงเก่าๆตีฝ่าวงล้อมออกไปครับ ครับผมทำยังไงก็ได้ให้ออกไปจากตรงที่ท่านไม่ชอบ ตำแหน่งดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกครับท่านต้องกำหนดดวงชะตาเองเป็นดวงเซียนครับ ทำได้ไหม ทำได้ไม่ยากหรอก ครับผมเป็นดวงเซียนฝืนครับผมเราไม่เป็นไปตามนั้น นะครับผมครับดวงชะตาบางคนถูกกำหนดเอาไว้แล้วแต่มันไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้นะท่านมาดูคลิปหมอซันไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ นะหมอซันก็เน้นพลังบวกให้พลังกำลังใจกับท่านให้มากที่สุด นะครับผมถือว่าต้องดูแล FC นะเอาไว้ก่อนต้องดูแลผู้ฟังของหมอซันให้ดีนะผู้ฟังใครผู้ฟังมันนะถ้าผมหมอดูทุกคนก็จะดูแลผู้ฟังด้วย นี่เธอฉันให้พลังบวก amethyst ก้อนหิน bluestone อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็หมอดูแล้วแต่หมอดู ผมแต่ถ้าเป็นหมอซันหมอซันก็นะผมเน้นพลังบวกให้กับท่านพุทธสังมิพุทธสังมิอธิษฐานจิตขอให้สิ่งเหล่านี้บุคคลที่เขามาฟังข้าพเจ้าเนี่ยขอให้ร่ำรวย โอ้อันนี้ก็เป็นความเชื่อของหมอดูเพราะฉะนั้นคนฟังหมอซันเห็นดีก็เขาก็จะตามมาเรื่อยๆไงถ้าไม่ดีเขาจะไปตามหมอซันก็ไม่ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นหมอซันก็ ให้รวยลูกดวงข้าพเจ้าต้องรวย นี่คือสิ่งที่หมอดูเขาทำกันเขาก็ต้องดูแลลูกดวงของตัวเอง ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปครับท่านจะรวยท่านจะเฮงท่านจะปังท่านจะประสบความสำเร็จ ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแน่นอน จัดหนักจัดเต็มครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ